สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับวันนี้ผมจะมา ทำการแยกเจ้าต้นลูกเลม่อนไลม์ออกจากต้นแม่นะฮะว่าจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวลองมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เรามองหาข้อของต้นเลม่อนไลม์ก่อนนะที่เราจะตัดนะ ถ้าเราสังเกตอันนี้จะเป็นเหล็กที่ผม ทำการล่อราก ต้นเลม่อนไลม์ไว้นะฮะ ลูกของเขาไว้นะเดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะครับ ก็เราจะเห็น ข้อระหว่างข้อนี้กับข้อนี้นะให้เราตัดตรงกลางไปเลยนะฮะ ตัดระหว่างข้อเขานะครับ กดลงไปเลย ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็ เสร็จแล้วเราไปแช่ไว้ในน้ำยาเร่งรากก่อนนะครับ แช่ไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาปลูกครับ ก็สำหรับดินปลูกก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับก็จะเป็นกากมะพร้าวสับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินสำหรับดินถุงทั่วไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเริ่มการปลูกด้วยการ ใส่โฟมไปรองกระถางก่อนนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับ ต้นไม้นะครับ แล้วก็เพิ่มความชื้นด้วยการเติมกากมะพร้าวสับรองก้นกระถางไปครับ ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เติมดินที่เราผสมไว้อะ ใส่เข้าไปประมาณครึ่งกระถางนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เอาต้น ต้นของเลม่อนไลม์ต้นลูกเลม่อนไลม์นี่นะ วางไว้ให้ วางไปตรงกลางของกระถางนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ ใส่ดินเข้าไปฮะให้เต็มกระถางเลยนะครับ กดข้างๆให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นเขาล้มได้นะครับ กดข้างๆให้แน่นๆนะครับ เพื่อให้ต้นเขาอยู่ทรงได้นะครับ ก็เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะฮะนี่ฮะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ไม้ลักษณะนี้นะฮะจากนั้นก็ให้เรารดน้ำเขานะครับ ถ้าหลังจากนี้เขามีอาการเฉาหรือเหี่ยวไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะทำการฟื้นตัวของเขาได้เองนะครับ ก็เท่านี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สำหรับวิธีดูแลรักษาเขานะครับ ระหว่างที่เราทำการแยกกระถางเขามาใหม่ๆนะครับแยกเขามาจากต้นแม่ใหม่ๆนะครับให้เราวางเขาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับแล้วก็ใช้ถาดน้ำรองกระถางไปก่อนนะครับ เพื่อให้อ่ารากเขาได้หากินได้อย่างแบบ สะดวกหน่อยครับถ้ารากเขามีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเขาจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับเหมือนอย่างต้นนี้นะครับผมปลูกไว้แค่ อาอาทิตย์เดียวนะครับเขาก็ทำการฟื้นตัวได้เร็วครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับให้เราลองก้นกระถางเขาไปก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้ วิธีการดูแลรักษาก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดนะครับเพราะว่าเราเพิ่งแยกเขามาจากต้นแม่เอาไว้สัก สองสาม วันก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ทิ้งไว้ให้กับผมนะครับแล้ว หากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ